ผู้บัญชาการกองการฝึกกองเรือยุทธการครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาด Keep Calm Keep Clean ครับ นักไตรกีฬาแล้วก็นักพายเรือคายักครับรวมถึงนักว่ายน้ำมาราธอนแล้วก็มีนักกีฬาเรือใบครับรวมตัวกันกว่าร้อยคนเพื่อไปเก็บขยะชายหาดบริเวณชายหาดอ่าวดงตาลและบริเวณชายหาดเกาะหมูอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรือตรีอนุพงษ์ทะประสบผู้บัญชาการกองการฝึกกองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธี ด้านนายธนงศักดิ์หงเจริญศรีซึ่งเป็นตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินการโครงการก็เล่าให้ฟังว่าปัญหาขยะนะครับส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางคณะกรรมการก็ได้จัดโครงการกิจกรรมเก็บขยะชายหาดขึ้นโดยใช้ชื่อว่าเอาอะไรมาให้พากลับก็เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกและตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ท้องทะเลให้ฟื้นคืนสภาพและก็สร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดสวยงามของชายหาดให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ สำหรับชายหาดดงตาลหรืออ่าวดงตาล ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอสัตหีบมีอุทยานประวัติศาสตร์เรือของพ่อเรือต่อเก้าหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นชายหาดที่มีบรรยากาศสงบร่มรื่นเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวในปัจจุบันเป็นอย่างมากการจัดโครงการครั้งนี้ครับก็นับเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักครับถึงความสำคัญต่อทะเลซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างยิ่งครับ